เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องบังสล็อตนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นสล็อตโรม่า ทุน300 บาทนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบว่าเป็นสูตรของผมเองนะครับที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าไม่มีใครมีสูตรมาเลยครับเลยคิดสูตรเอาเองนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเบ็ด15นะครับ15 5 ครั้ง35 ครั้งสลับกันไปเรื่อยๆครับ ก็ไปดูกันเลยครับวันนี้จะผ่านหรือเปล่า วันนี้จะรอดหรือเปล่าครับทุน300เอ้ยองุ่นมาอยู่ครับเพื่อน นึกว่าจะเงียบซะแล้ว วันนี้ บรรยากาศฝนตกเลย เรามากดเล่นนิดหน่อย เถอะดวงมันจะดีขึ้นครับเพื่อนๆ ไปครับรับชมกันไปยาวๆเลยครับผม นี่โอ้โหจังหวะนี้ครับเพื่อนๆ5 แถวไปเลยครับโลก โอ้โห80 บาทเบาๆครับฟาดไปดอกนี้ครับ และวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปเล่นตามนะครับ ตอนนี้ผมมาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ เพื่อนๆอย่าไปเล่นตามนะครับ การพนันเป็นสิ่งกฎหมายเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ อาจจะทำให้เรา เป็นอะไรสักอย่างขึ้นได้ครับ มันเป็นได้หลายอย่างครับ อันนี้นะครับผมมาเล่นเป็นแนวทางให้ดูเฉยๆนะครับ ดูเพื่อเอาความสนุกอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปเล่นตามนะครับผม ผมขอแค่นี้นะครับเพื่อนๆเอาละครับดูกันต่อยาวๆครับผม เราก็เปลี่ยนกันไปแบบนี้ยาวๆนะครับ มีขาดมีเกินไปบ้างก็ขออภัยนะครับผม โอ้โหจังหวะนี้ครับ5 แถว190เบ็ด30รอบนี้ สวยมากครับผม เดี๋ยวหรือเปล่าโอ้โหไม่มีต่อครับผม200ดอกนี้ช่วยชีวิตไปเลยครับผมเพื่อนๆ เอาละครับดูกันต่อครับมาที่เบ็ด15ไปครับ ครั้งแรกมาไหมโอ้โหไม่มาครับ องุ่นมาให้ชมอยู่ครับ ถือว่าแจ๋วครับถือว่าแจ๋วนั่นแล้ว เจอกันอีกหนึ่งที่ องุ่นอีก 4แถวสวยสวยสวย ขวานอีกหรือเปล่าสวยครับจังหวะนี้ free spin หรือเปล่าโอ้ free spin แล้วครับผม free spin 4ครั้งครับโอ้มาอีกหนึ่งครับ ครบ5 combo free spin น่าจะ10ครั้งครับ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ5ครั้งแล้วตอนนี้10ครั้งแล้วครับผม โอ้ย เกือบได้20ครับเหลืออีกครั้งหนึ่ง ไปกันต่อครับ free spin 10ครั้งครับผม ไปครับ spin แรก มาหรือเปล่าโอ้โหโบนัส มาเดียว ไม่ตกใจ ดอกนี้ มาไหมอีกโล่มาอยู่สวย เจอกันหรือเปล่าโอ้โหไม่เจอกันไม่ได้วะ ไปกันยาวๆครับผมคลิปนี้ ไม่ปาดโล่ให้ครับผม โล่มาอยู่ ขวานไหมไม่ขวานครับ รับชมกันยาวๆไปเลยวันนี้ครับ ทุน300นี่โลมาอยู่ครับเพื่อนๆนี่ ไปกันต่อครับ โลไหม โลไม่มา จังหวะนี้กำไรแล้วครับผมกดข้ามเลย มันนานครับผมขี้ค้านรอ เอ้ย เหลือ2สปินสุดท้ายครับผม จัดไปยาวๆมาด้วยโอ้ยสวยอยู่ครับ เสียเปลี่ยนเลยกันทีเดียว เฮ้ย อะไรวะเพื่อน โอ้โหจบไปที่160ครับ10 free spin นี้ครับผมโอ้ พูดลิ้นพันแปลกๆครับวันนี้2 ทุ่มแล้วว่าจะไปทำกับข้าว มาปั่นก่อนสักหน่อย เฮ้ย นะครับพักหายใจนะครับ พักให้ free spin มัน รวนนะครับ แบบว่า พักเวลาที่เราจะเสียนะครับเพื่อนๆเอาละครับเปลี่ยน bet กัน ไปยาวๆแตกเมื่อไหร่ก็พอครับ ให้กำไรเมื่อไหร่ก็พอครับผม เอาละครับเป็นระยะเว้นระยะหน่อย กดไปดึงที่มาไหม นี่อ่ะโอ้ไม่มาครับเพื่อนๆเอ้ยดอกนี้มาหรือเปล่า ดอกนี้หรือเปล่าหมุนเร็วๆแบบนี้ นี่ไงมาอยู่ครับ ปาดออกครับเอามงกุฎมาโอ้โหมงกุฎไม่ลงมาครับผมลงมาอยู่แต่ผิดช่องครับ ไปครับไปครับ เหมือนจะเข้าดากแล้วครับผมจังหวะนี้ เฮ้ย5ช่องครับเพื่อนๆปาดไป150เลย โอ้โห ปาดไปเบาๆเลยครับจังหวะนี้ เฮ้ยกำไรแล้วครับเพื่อนๆกำไรนิดหน่อยนะครับตอนนี้ กำไรประมาณ160นะครับกดไปก็เหลือ130เฮ้ยเข้าอยู่ เข้าไหมไม่เข้า ไปครับไปครับ มาไหม หิวข้าวแล้วนะ นี่ดิ มาไหมโอ้โหจังหวะนี้ทหาร300ครับ แจกันอีก5แถวโอ้โห อย่างสุดครับจังหวะนี้ โลมาไหม โอ้โหอย่างเป๊ะเลยครับเพื่อนๆ กำไรมาอย่างเยอะ โอ้โหก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับกำไรเบาๆเลยครับวันนี้กี่ร้อยเอ่ย500 บาทกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็ไปแล้วนะครับจุ๊บๆ